สวัสดีครับ ช่องพลาย love ช่องช้างน้อยมาแล้วครับ วันหยุดอยู่บ้าน สบายสบาย นอนนี่บ่แม่นหยังใด นอนนี่บ่แม่นหยังใด เบิ่งดีๆ นอนหัวมุดโซ่ หาเรื่องแล้ว ครับ หาเรื่องแล้ว หาเรื่อง บ่ต้องมาเหยียดซอย ทำไมเธอไม่บอกลูกเธอ ฮะ บ่ต้องมานอนเหยียดซอยขา เบิ่ง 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 หัวสิสุบ พ่อบ่อยู่นะ ควานน้อยก็บ่อยู่นะ แม่สิเข้าใกล้ได้บ่ เสียงจ่ม จ่มหยัง จ่มหยัง เห็นบ่ โซ่พาดขาพาดคอ เอาลุกขึ้นมา เอาลุกขึ้นมา เบิ่ง เบิ่ง นั่นลุกได้บ่ เอา อ้าว ลุกบ่ได้ก็นอนต่อก็ได้ตั๋ว ลุกบ่ได้นอนต่อก็ได้ตั๋ว อ้าว เพิ่นสินอนลอยแบบเนียนๆ น่ะ เนียนๆ ครับ เนียนๆ คุณแม่เธอก็จะโยกใส่แต่กับของกินนะ ทั้งวันเลยนะ เธอเซาสบเซาปากมั่ง เห็นไหมเธออ้วนน่ะ ไม่ต้องไปยื้อ เช็ดตัวฉันแล้วนะ ไม่ได้อ้วนลูกแล้วเนี่ย อ้วน อ้วนกินแล้ว เป็นหมูกระทะ อ่ะ คุณลูก คุณนั่งทำงั้น นั่งไป เออ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ เออ รักกัน รักกัน เอา เรารักกัน รักกัน พ่อไม่อยู่เรารักกัน รักกัน รักกัน รักกันก่อนที่ฟ้าจะมืด อย่าลุกสิลูก นั่งเหมือนเดิม นั่งเหมือนเดิม ลุกแล้ว ลุกแล้ว จะที่ว่าจะได ลุกหันมาแล้ว กำแล้ว กำแล้วมือ เอา เริ่มกำแล้ว กำแล้วนะครับ เอาจักคำบ่แม่ เออ เอาจักคำบ่แม่ เออ เอาจักคำบ่แม่ คนหนึ่งกำลัง เพิ่นสิลอยเล่นโซ่ซะแล้ว กำลังม่วนๆ ขัดอารมณ์เลยอีแม่นี่ ขัดอารมณ์ เสกไปเลยครับ เสกไปเลย หญิงอ้วน เธอสอนลูกเธอหน่อยสิหญิงอ้วน เธอบอกลูกเธอหน่อยสิหญิงอ้วน ทำไม ทำไมเธอถึงอ้วนแท้ เธอยื้อใส่แต่แนวกินเลยนะ ทั้งวันเลยนะคุณหญิง กินจนแปนเลี่ยมเลย ฮะ โยกค่ะโยก นางโยกใส่สับปะรด โยกใส่อ้อย แล้วก็หญ้าอบทองคำเราด้วย เขาว่าหยังเนาะ หญ้าอีหยัง หญ้าทองคำอ้วนบ่ บ่ต้องค่ะ บ่ต้อง บ่ต้องค่ะหญิง บ่ต้องค่ะ หญิง กินหมดมื้อแล้วค่ะ ฉันก็เจ็บหมดมือคือกัน ดูลูกเธอ ลูกเธอเคียดให้ฉันแล้วนะ เคียดให้ฉัน ขายาวๆ ครับ เดินไปเดินมา เอาจักบาทบ่ เอาจักบาทบ่ เอ้ย เกียบฮอดครับ เกียบฮอด ถ้ายืนอยู่ใกล้นี่ฮอดแท้ เสียอารมณ์ เสียอารมณ์ love ว่า คนกำลังสินอน อีแม่ก็มาเว้าเนาะ ขออีหยังละหญิง ขออีหยังละหญิง อ้วนอืดปืดอยู่ เบิ่งนั่นน่ะ หนังหมูสามชั้น เห็นบ่นั่น หนังหมูสามชั้น เธอ เธอหลอกฉัน ฉันนึกว่าเธอท้อง แต่เธออ้วนเฉยๆ ค่ะ คุณหญิงเธออ้วนค่ะ อ้วนเพราะกินอ้อยหรือเปล่าคะ ฮะ เธออ้วนเพราะอะไร เธอมองหน้าฉัน เธอหันมาทางพี้ น้องพิมพ์ แม่พิมพ์ หันมาพี้ ไม่ต้องไปขอกินเลย ดูรูปร่างเธอสิ เธอต้องลดหุ่นแล้วนะ รู้ไหม เธอต้องลดหุ่นแล้วนะ โอ เขียดสละ เขียดสละ เบิ่งลูกชายน่ะ ดูลูกชายเธอสิ หุ่นเพรียวเลย เธอไม่ชอบหุ่นแบบนี้เหรอ เอ้ยครับ เอ้ยครับ โยกใส่แต่แนวกินล่ะค่ะ อะไรคุณพี่ป๋อง อะไร คุณเป็นอะไร ฮะ คุณเป็นอะไร ว้าย ฮะ ทำไมทำท่าอย่างนั้นออกกล้อง ฮะ ป๋องคะ ตอนนี้ป๋องอายุเท่าไหร่แล้วครับ นี่ป๋องอายุเท่าไหร่แล้วครับ อ่ะ มองหน้าก่อน อ่ะ มองหน้าก่อน อ่ะ มองหน้าก่อน อ่ะ ป๋อง อ่ะ พี่ป๋องเกิดนานหรือยังครับ ผมเกิด พ.ศ. 2552 ครับ 52 ครับ 52 คือ 51 ว่ะ ลืม โดนแล้ว โอ้ย โอ้ย อันนี้เกิดว่างๆ ตอนนี้ เอา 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 นาง นางให้จับหน่อย มา มา ฉันจะตัดขนให้เธอ เธอไม่ให้ฉันจับเลย ทำไม ทำไมไม่ให้จับเลย ปุ๋ย เป็นอะไรป๋อง โอ้ย ลูกชาย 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 เป็นไงล่ะโชค ไอ้โชคเที่ยวบ้าน ย่างบ้านดีหลายเป็นจั่งใดล่ะ ฮะ ผูกไว้บ่บัดทีนี้ โชค มีโชค ทำไม นี่ล่ะผลของการบ่อยู่เฮือน มันเป็นจั่งซี้ล่ะผลของการบ่อยู่เฮือน เมื่อเราโยนหญ้าให้ จะโยนกลับมาให้แม่หรือเปล่า เอาคืนไป <laughs> Love บอกว่าเอาคืนไปแม่ ผมกินต้นเดียวก็พอ ผมบ่กินหลายต้นครับ มันสิอ้วน ผมกินต้นเดียวก็พอครับ กินหลายต้นมันสิอ้วนครับแม่ ผมรักษาหุ่นครับ มึงอย่าเก็บเอาคืนเด้อวะ เอ้ย เอ้ย เว้าบ่ได้ ท้วงบ่ได้ ลูกพ่อใหญ่เจ๊ก บังเสาได้นี่ ขนาดบังเสาได้นี่ บังเสาพูดนะครับ บังเสา มาแล้วครับ มาแล้วครับ เกือบแม่นบ่ ป๋อง เกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่รอดแล้วคุณป๋องเอ้ย เอา เอ้ย คลิปนี้ลาก่อนครับ คลิปนี้ลาก่อนนะครับ เป็นยังไงคุณหญิง เดินเธอลูกเธอ ลูกเธอเขาบ่กินหลายคือเธอได้ เห็นบ่นั่น เขากินคำเดียวเขาก็โยนมาให้แม่คืน เขาบอกว่าบ่กินหลาย มันสิอ้วน ป๋องเอ้ย ป๋อง เกิดโดนละแม่นบ่ ไปยืนอยู่ใกล้แท้ โอ้ย ขากันยาวๆ เอ้า เก่งแท้ โยนมาฮอดพี้เบิ่ง คุณนาย เธอกินเอา กินเอาอย่างเดียวเลยค่ะ FC ครับ FC ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ผมด้วยนะครับ <laughs> นานๆ ทีจะมีครั้งครับ นานทีจะมีโชว์ครับ พี่ปองบอกว่า เอา จอง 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 เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ